งแล้วก็
ใครอยากได้พยันหลวงพ่อดำ
อีก6 ใบนะครับก็
100 บาทนะ1 บาทรับเลยแต่ไปเจิมหน้าให้หลวงพ่อต่อเส้นวาสนาฟรี
อีก 6ใบก็ได้1 พวงนะครับ 6ใบ1พวงนะ
เจิมหน้าฟรี มีที่นี่ที่เดียวหลวงพ่อ วิชัยใจดีจ้า ใครมาวัดหนองเพียนไม่ให้หลวงพ่อวิชัยใจดีเจิมหน้าขาดทุนเนอะ ใครมาวัดหนองเพียนไม่ให้หลวงพ่อ วิชัยใจดีไม่ได้เจิมนะหน้าทองนะดวงดี นะร่ำรวยให้แล้วก็
ขอบคุณ2 ใบแดงครับ
ขาดทุนบุญกุศลพี่น้องเจ้าขา
2 ใบแดงก็เป็น
โมทนาต้อนรับกันก่อนเชียว
46 ใบนะครับ ขอบคุณออมมี่ครับผม
อยู่ด้านนอกด้านหน้าไหว้พระหรือยังจะหมุนเวียนเปลี่ยนสตังก็ที่กองอำนวยการ
ขอบคุณทุกระบบเลยนะครับ ขอบคุณ 5ใบแดงพี่แขกครับ ได้1พวงแล้วนะ 51ใบแล้วได้1 พวงแล้ว
นะ ทำบุญหรือยังจะหมุนเวียนเปลี่ยนสตังกองอำนวยการเลยนะมาด้วยกันทำบุญด้วยกันสุขไม่ที่เรื่องสุพรรณก็ทำได้
ได้1 พวงแล้ว
มาด้วยกันทำบุญด้วยกันเรื่องสุพรรณเนอะ นะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันวันนี้เรามาทำบุญด้วยกันที่วัดหนองเพียนเนอะ มาเลยมาเลยมาก่อนเลยหากมีเวลาแวะมาทำบุญบ้างเนอะพี่เนอะ คนละแบงค์คนละใบคนละบุญก็เรียนเชิญศรัทธาญาติโยมบนโดยไปให้หลวงพ่อเจิมน้ำด้วยนะ
51 ใบแล้วครับได้ 1พวงแล้วนะครับ
ว่างอยู่ว่างแล้วจ้า ปิดทองแล้วเข้าไปเลย
แล้วก็เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์หรือว่าบอกข่าวสารอะไรก็ทาง
ปิดทองเรียบร้อยยังจ้า ปิดทองเรียบร้อยเข้าไปหาหลวงพ่อ
เพจลิเกโอป้า
ให้หลวงพ่อเจิมน้ำให้เลยนะ
กฤษดาบารมี Official นะครับ
ไปต่อเส้นวาสนาต่อบารมีอ้าวด้านนอกจ๋าเจิมหน้าหรือยังเจิมฟรีเนอะ ประกาศเชิญ นะศรัทธาโยมเอ๋ยพี่น้องนักบุญอย่าละ
โอ้ยพี่จู
มาเสริมมาต่อ
10 ใบแดงครับ
รับบุญกุศลกันด้วย
ขอบคุณครับพี่จู
นะมาตรงนี้เรียนเชิญตรงนี้นะมาปิดทองไหว้พระขอพรหลัวงพ่อดำก็จะไปห้องน้ำห้องสุขาข้างเวทีลิเกเลยเอาแบบใกล้ๆง่ายๆสำหรับใครที่จะไปห้องน้ำห้องสุขา
พี่กมลรัตน์ขอบคุณคร บ อุ้ยพี่เนขอบคุณครับขอบคุณ20 ใบแดงครับ
เรามี รถสุขาเคลื่อนที่บริการอยู่ข้างเวที
ขอบคุณพี่สาวครับผม เป็น81ใบอุ้ยทุกคนใกล้จะ2 พวงแล้ว
ลิเก นะเดินไปหน้าโบสถ์บอกง่ายๆตรงนี้สำหรับห้องน้ำห้องสุขาเนอะนะ
ใกล้จะ 2พวงแล้วนะครับ
ใคร
ขอบคุณ2แดงครับ
จะไปให้หลวงพ่อ ได้เจอนะหน้าทองนะดวงดีนะร่ำรวย
ขอบคุณอีก 2แดงนะครับคุณรัศมีนะครับเป็น 83ใบนะครับ
โมทนาบุญด้วยขอให้
ขอบคุณครับ
รวยกัน
วันนี้มาเล่นสุพรรณนะครับก็
คนเลย นะโมทนาต้อนรับแรงใจสายตาศรัทธานะคน
นานๆได้มาที ไม่รู้ว่าจะมีกำลังใจหรือเปล่า
รวย มาถึงถิ่นมาเยือนถึงที่พี่น้องจ๋ ร่วมอนุโมทนาแรงใจในทานศรัทธาของบรรดาญาติโยมนักบุญคนรวยทุกท่านทุกคนเนอะเอาแวะเข้ามาจ้า นะแวะเข้ามาแวะเข้ามาสักคนละแบงคนละไปคนละบุญจะที่เขาขอบุญขอโมทนาเวลาทำบุญทำท่าให้ชื่นชุ่มเนอะ